สวัสดีคุณผู้ฟังช่องเชอรี่พาหลอนทุกคนนะคะ วันนี้พี่เชอรี่ก็มีเรื่องราวความสยองขวัญที่เกี่ยวกับความเชื่อของสิ่งลี้ลับ ที่สิงอยู่ในเสาไม้ตกน้ำมัน แม้จะมีคนที่มองว่ามันเป็นเรื่องปกติ เป็นธรรมชาติที่เกิดกับบ้านที่เป็นไม้ แต่กับบางคนก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาคำตอบ และไม่สามารถหาเหตุผลของสิ่งที่เกิดขึ้นได้อยู่เหมือนกัน ยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ โดยเรื่องราวความสยองขวัญในครั้งนี้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน โดยเธอได้ย้ายตามแฟนของเธอที่ต้องมาทำงานอยู่แถวแถวกรมป่าไม้แห่งหนึ่ง แล้วก็มาอยู่ที่บ้านสำหรับพนักงานที่แฟนของเธอพักอยู่ ซึ่งมันเป็นบ้านที่อยู่แถวแถวเขตป่าไม้แห่งนั้นนั่นเอง โดยในตอนนั้นเธอก็กำลังท้องกับแฟนของเธออยู่พอดี ในวันแรกที่เธอกับแฟนได้เข้าไปในบ้าน ก็ได้พบว่าในบ้านหลังนั้นจะมีเสาอยู่ตรงกลางบ้านด้วย พอเธอเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็ได้สังเกตเห็นเหมือนมีน้ำออกมาจากเสาต้นนั้น เธอจึงบอกแฟนไปว่า นี่มันเสาตกน้ำมันนี่นา อยู่บ้านแบบนี้แล้ว มันจะไม่มีอะไรน่ากลัวเกิดขึ้นมาหรอ แล้วแฟนของเธอก็บอกว่า เสาต้นนี้มันคงทำมาจากไม้ยาง มันจะมีท่อน้ำยางอยู่ในเนื้อไม้ ตอนกลางวันน่ะ อากาศมันร้อน มันก็ปล่อยน้ำยางออกมาเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นหรอก พอเธอได้ยินแบบนั้น เธอก็รู้สึกสบายใจขึ้น แล้วก็ได้ทำความสะอาดบ้าน และจัดแจงข้าวของทุกอย่างให้เรียบร้อยไปตามปกติ หลังจากนั้นในทุกๆวัน เธอก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวในช่วงเวลากลางวันซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะแฟนของเธอนั้นต้องออกไปทำงาน และมันก็เป็นแบบนั้นเรื่อยมา จนดูเหมือนว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่แล้ววันหนึ่งจู่ๆเธอได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่าง ขยับอยู่บริเวณภายในบ้านของเธอ ซึ่งในตอนแรกเธอก็คิดว่ามันคงเป็นแค่เสียงของแมว หรือสัตว์ที่วิ่งเข้ามาภายในบ้าน เพราะบ้านของเธอก็อยู่แถวแถวป่าอุทยาน แต่พอคิดไปคิดมาแล้ว มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะทั่วทั้งบ้านของเธอจะมีเหล็กดัดกั้นเอาไว้ตลอดแนว จึงไม่น่าที่จะมีสัตว์หลุดลอดเข้ามาได้แน่ๆ เสียงนั้นดังอยู่นาน และไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ด้วยความที่ว่าบ้านของเธอนั้นเป็นบ้านไม้ จึงทำให้ได้ยินเสียงค่อนข้างชัดเจน จนเธอเริ่มแน่ใจว่านั่นมันคือเสียงของคนที่วิ่งอยู่บนชั้นสองแน่ๆ เธอจึงได้ตะโกนออกไปว่า นั่นใครอะ แล้วเสียงนั้นก็ได้เงียบไป โดยในช่วงที่แฟนของเธอกลับมา เธอก็ได้เล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แฟนของเธอบอกว่าตัวเธอนั้นคิดมาก และจินตนาการถึงสิ่งต่างๆไปเอง เพราะเมื่ออุณหภูมิมันเปลี่ยน ไม้มันก็จะยืดหดขยายตัว ก็เลยมีเสียงลั่นดังขึ้นมา เพราะงั้นก็ไม่ต้องคิดมากไปหรอก ตลอดเวลาที่เธออยู่ในบ้านหลังนี้ ในช่วงตอนกลางวันเพียงคนเดียว แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้อยู่คนเดียว และเหมือนจะมีคนจ้องมองมาที่เธอตลอด พอเล่าให้แฟนฟัง เขาก็จะอธิบายด้วยเหตุผลต่างๆ จนเกือบจะมีเรื่องทะเลาะกันขึ้นมาหลายครั้ง เธอก็เลยเลือกที่จะเงียบ และไม่เล่าถึงสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้น ให้แฟนของเธอฟังอีกเลย โดยจะพยายามไม่ไปคิดมาก เพราะว่าตัวเธอกับแฟนก็ยังสามารถใช้ชีวิตในบ้านหลังนั้นไปได้ตามปกติ อยู่มาวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของการทำงาน แฟนของเธอได้ไปทำงานกับเพื่อนของเขาจนดึก แล้วเขาทั้งสองก็ได้กลับมานอนค้างที่บ้านในคืนนั้น หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน พวกเขาก็ดื่มแอลกอฮอล์กันที่หน้าบ้าน เพื่อผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้า แต่เพราะว่าพวกเขาสนุกกันมากเกินไปจนเลยเถิด จึงได้ส่งเสียงดังเอะอะขึ้นมา โดยตอนนั้นเธอเห็นว่ามันดึกมากแล้ว จึงเข้าไปห้ามปรามแฟนของเธอ ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสองคนจะไม่พอใจสักเท่าไหร่ แล้วก็บอกให้ไปเอาอาหารกับแก้มและเหล้ามาเพิ่ม แต่จู่ๆเพื่อนของแฟนก็นั่งนิ่ง โดยเงยหน้ามองไปบนหน้าต่างชั้นสอง แล้วถามแฟนของเธอว่า ไหนมึงบอกว่าอยู่กับแฟนกันแค่สองคนไง มีญาติผู้ใหญ่มาอยู่ด้วย ทำไมไม่บอกกันก่อนวะ แฟนของเธอจึงบอกเพื่อนของเขาไปว่า มึงนี่น่าจะเมาและตาฝาดไปเองแล้ว ดูสิเนี่ย พูดเหลวไหล เห็นนู่นเห็นนี่เหมือนแฟนกูเลย กูก็อยู่กับแฟนสองคนแค่นี้แหละ เพื่อนของแฟนขยี้ตามองดูอีกที เออว่ะ ไม่มีใครอยู่จริงๆด้วย สงสัยตาฝาดไปเอง แต่ถ้ามีผีจริงๆแล้วก็ งั้นก็มาเข้าฝันบอกหวยกูสักหน่อยก็ดีนะ แล้วทั้งสองก็หัวเราะกันด้วยความคึกคะนอง พอดื่มกันมาได้สักพัก ทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันไปอาบน้ำเพื่อที่จะได้เข้านอนกันต่อ โดยเธอกับแฟนจะนอนกันในห้อง ส่วนเพื่อนของแฟนจะนอนตรงกลางบ้าน ใกล้ๆเสาตกน้ำมันต้นนั้น หลังจากที่ทุกคนเข้านอนไปแล้ว พอเวลาผ่านไปจนถึงตอนตี 3เธอก็ได้ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ โดยปกติเวลาที่เธอจะเข้าห้องน้ำเธอจะไม่ชอบปิดประตู แต่มักจะแง้มประตูห้องน้ำเอาไว้ตลอด โดยในครั้งนี้เธอได้สังเกตเห็นเงาคนเดินไปเดินมาอยู่ตรงบริเวณหน้าห้องน้ำ แล้วประตูห้องน้ำก็ถูกผลักปิดเข้ามาอย่างแรง เธอตกใจมาก แต่ก็คิดว่าเป็นแฟนของเธอที่เห็นว่ามันไม่เหมาะสม ก็เลยมาปิดประตูให้ พอหลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จ เธอก็เห็นว่าเพื่อนของแฟนนอนอยู่กลางบ้านไปตามปกติ เธอเข้าไปในห้องนอนก็เห็นว่าแฟนของเธอนั้นหลับสนิทอยู่เช่นกัน ด้วยความง่วง เธอจึงขี้เกียจคิดหาคำตอบ แล้วก็นอนหลับไปตามปกติ พอหลับกันไปได้สักพัก เธอกับแฟนก็ต้องตื่นขึ้นมา เพราะเพื่อนของแฟนเธอนั้นได้เคาะที่ประตูห้องนอนอย่างรุนแรง พร้อมกับตะโกนบอกว่า เปิดประตูให้หน่อย เธอตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วแฟนของเธอก็ได้ถามเพื่อนของเขาไปว่า เป็นอะไร ในตอนนั้นสีหน้าเพื่อนของแฟนเธอมันดูซีดไปอย่างเห็นได้ชัด โดยที่ตัวเขาพูดแค่ว่าช่วยพาเขาไปนอนที่โรงแรมในเมืองหน่อย เพราะตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะนอนในบ้านหลังนี้ได้แล้ว แฟนของเธอจึงได้พาเขาไปนอนพักที่โรงแรม และก็กลับมานอนกับเธอต่อ ซึ่งเธอก็แปลกใจที่แฟนของเธอนั้นดูจะมีความรีบร้อนในการขึ้นมานอนบนเตียง และก็ห่มผ้าคลุมโปง ไม่ได้พูดอะไรกับเธอเลย ตอนนั้นเธอก็ไม่ได้ว่าอะไร และคิดว่าเขาคงจะง่วงมากเพียงแค่นั้น เช้าวันต่อมา แฟนของเธอก็รีบขับรถเข้าไปในตัวเมือง โดยกลับมาพร้อมกับผ้าสามสี และของไหว้เครื่องเซ่นต่างๆ แล้วจัดการเอาผ้าสามสีมาพันรอบเสาตกน้ำมันกลางบ้าน พร้อมกับจุดธูปเซ่นไหว้ของที่เพิ่งซื้อมา จนเธอสงสัยและถามไปว่ามีอะไรเกิดขึ้น แล้วแฟนของเธอก็เล่าว่าเพื่อนของเขานั้นได้เจอกับวิญญาณ โดยในขณะที่เขากำลังหลับอยู่ ก็ได้ฝันเห็นถึงวิญญาณของยายชราคนหนึ่ง ที่มานั่งทับอยู่บนอกของเขา ในฝันนั้น ยายได้ด่าทอเขาด้วยคำพูดที่ไม่ดี โดยจะพูดออกมาว่า มึงมาเมาอยู่ที่บ้านของกู มึงเจอดีแน่ พร้อมกับใบหน้าที่ดูดุร้าย และแลบลิ้นยาวลากไปตามหน้าท้อง จนขึ้นมาถึงบนหน้าอกของเขา พอสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งอยู่รอบที่นอน แถมยังรู้สึกเปียกๆลื่นๆบนหน้าอกของเขาอีกด้วย มันจึงทำให้เขารู้สึกกลัวมาก และอยู่ที่บ้านของเธอไม่ได้เลย ส่วนตัวแฟนของเธอนั้น หลังจากที่ไปส่งเพื่อนและกลับมาที่บ้าน เขาก็ได้เงยหน้ามองไปที่หน้าต่างชั้นสอง แล้วก็พบกับเงาร่างดำๆคล้ายหญิงชรากำลังยืนชี้หน้าของเขาอยู่ จากนั้นก็กระโดดหน้าต่างลงมาที่พื้นด้านล่าง และพุ่งเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว เขายกมือขึ้นมาปัดป้อง และปิดตาด้วยความตกใจ แต่เงาดำร่างนั้นก็ได้หายไป แล้วเขาก็รู้ตัวว่าคงจะไปทำอะไรไม่ดี ที่เป็นการลบหลู่วิญญาณตนนั้นแน่ๆ ต่อมาเธอกับแฟนก็ได้ย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้น ซึ่งก็ไม่มีเรื่องผิดปกติ หรือมีเรื่องราวน่ากลัวเกิดขึ้นกับพวกเขาอีกเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ฟังแล้วหลอนกันบ้างไหมคะ บางสิ่งบางอย่างถึงแม้ว่าจะไม่ควรไปงมงาย แต่เราก็อย่าไปลบหลู่หรือทำอะไรที่เป็นการดูหมิ่นสิ่งเหล่านั้นนะคะ อย่างน้อยก็ยึดหลักว่าต่างคนต่างอยู่ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถใช้ชีวิตไปได้ตามปกติ ไม่ต้องมาเจอเรื่องราวหลอนๆอย่างในเรื่องนี้กันนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่เชอรี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ